ยังมีโอกาส นะครับ
ต้องมาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ
แต่เรายังไม่เคยเห็นมีการปรับแพ้กันในการทำฟาวล์นะครับแต่นั้นว่า
ก รณีฟาวล์เนี่ยเกิดได้หลายอย่างครับอาจารย์องค์อาจ
ครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดในส่วนที่น้ำไหลน้ำแรงเนี่ยบางทีเชือกไม่ปล่อย
ใช่
บางทีไม้ค้ำไม่ออกก็มี
ครับครับ
นะครับแต่สนามนี้น้ำน้อยครับ
แล้วคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่คู่สูสีนะครับคู่ชิงด้วยถ้าไม่เสมอกันจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ยอมหรอกครับ หมายถึงว่าหัวเรือเอาไปมาแล้ว
การฟาวไม่มีการแฝงเอาไว้เทียนที่2กับสายน้ำเป็นการชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนิธิธาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเหลือ3ฝีพายประเภทกอเอาไว้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดความป่าชัยล่องน้ำแดงแม่แสงมณีพาทาเสียทีมาก่อนแต่เที่ยวนี้เอาละไว้จักตะไลจักตะไลฟันไม่เลี้ยงแล้วจักตะไลฟันไม่เลี้ยงแล้วไว้น้ำแดงเป็นฟองไฟฟันมาถ้าเกิดแสงมณีหนีอย่างนี้หนีอันตรายไว้หนีอันตรายไว้เพราะจักตะไลกอดคอจะแซงแล้วเว้ย
ดูสิได้ฝันได้ไม่ได้ฝันได้ไม่ได้แต่ระวังฝันหักเอาละครับล่องน้ำแดงแม่แสงมณีวัดสูงอำเภอเสาไห้สระบุรีต่างคนต่างวิ่งเจอทีมงานจากเอ๋ยจากนารายณ์อำเภอเสาไห้วันลงได้พยักไล่ไม่มีวันตายไล่บี้ขี่คอนมาแสงได้หรือไม่ได้
ถือว่าเป็นศึกภายในหรือว่าเรือในสระบุรีด้วยกันนะครับเรืออำเภอเดียวกันนั่นก็คือเรืออำเภอเสาให้เอานะเว้ยเอานะเว้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเมื่อจักรอะไรอยู่รอบหลังก็ไล่แรงไล่แรงเริ่มจะแสงมาเริ่มจะแสงมาดูแม่แสงมาดีแม่แสงมาดีแม่แสงมาดีจะหนีพ้นไม่พ้นหนีพ้นไม่พ้นอยู่เสมอกันแล้
ตอนนี้ไม่เสมอแล้วเว้ยจากตาหลายมาดีกว่าเอาเลยจับปุ้ยไล่สับจะปุ้ยไล่สับจะตีไล่บี้จะตีไล่บี้จะตีไล่บี้ไล่ชกไล่บี้ไล่ชกไล่บี้ปุ้ยหนีตีบี้ไม่ทัน
ว
ครับก็ทั้งสองลำครับตบมือกันนะครับแม่นี่เป็นน้ำใจนักกีฬาครับอยากจะเห็นภาพนี้ครับออกทีวีครับภาพนี้สุดยอดครับ ครับกรรมการยกธง น้ำเงินครับจากนารายณ์ชนะครับพี่น้อง
โอ้เป็นเรือเจ้าถิ่นนะคะจาก
แม่ วันนี้